ครับสำหรับท่านผู้ชมที่พัดลมนะครับ แบบสไลด์คอเนี่ยนะครับ ล้มทำให้คอหักนะครับ เราก็สามารถซื้อ สไลด์คอจากออนไลน์นะครับ Lazada Shopee นะครับ ตามยี่ห้อแล้วก็ตามขนาดของมันนะครับ โดยตัวนี้เป็นของ Mitsubishi นะครับ สิบหก นิ้วนะครับ นี่ครับมันจะมีรุ่นบอก อาร์ สิบหก เราก็ไปซื้อมาตามนั้นนะครับ นะครับ อาร์ สิบหก เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันคนละสี โทนเขียวเหมือนกันนะครับ โอเค เริ่มต้นก็คือ นะครับ แยกส่วนหัวกับส่วน นี้ออกมานะครับ ตัดสายออกจากตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ ออกมานะครับ โอเคผมจะประกอบแล้วครับ ครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนคอนะครับ สีอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นเดียวกัน อ่า สีโทนเดียวกันก็ใช้ได้นะครับ ลองเปิดให้ดูครับ นี่ครับ เกียร์สอง เกียร์สาม โอเคครับ เรียบร้อยเชิญรับชมนะครับ สวัสดีครับ